สวัสดีค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สาขาหนึ่งค่ะ อัญญารินทร์รถไถมือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ นะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณลูกค้า วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างนะคะ เริ่มจากคันแรกนะคะเป็น แอล สี่สิบเจ็ด นะคะ ศูนย์แปด ตัว Special ค่ะ คันนี้นะคะ ปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะคุณลูกค้ารถเดิมๆนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ ซีล ซีลล้อหน้านะคะ ไม่มีรั่วซึมค่ะ ซีลล้อหลังจะมีเก็บซีลนะคะ ล้อหลังข้างหนึ่งค่ะลูกค้า รถคันนี้ลูกค้ามือเดียวค่ะ ใช้เองนะคะ ลูกค้ารถสวยๆ เครื่องนิ่มๆค่ะลูกค้าคันนี้ แอล สิบเจ็ด ศูนย์แปด ตัว Special ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทค่ะ จะได้อุปกรณ์ดันหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่นะคะ ไปใช้งานได้เลยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา แอล สิบเจ็ด อยู่นะคะ สามารถสอบถามมาได้ค่ะ ทางร้านจะส่งฟรีนะคะ สี่ร้อย กิโล สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ หรืออยากแวะมาชมก็แวะมาชมได้นะคะ คันต่อไปนะคะเป็น แอล ห้าสิบ นะคะ ตัว ดี ที คันนี้นะคะ ปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นรถเกรด C นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ จะได้อุปกรณ์นะคะ ด้านหน้ากับผานพรวนเท่านั้นนะคะลูกค้า สามารถคุยราคากันได้ค่ะ แวะมาชมกันได้นะคะ คันนี้นะคะ ทางร้านจะเก็บสีคานล่างให้นะคะ คันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ ในคันนี้คลัตช์ตัดแล้วนะคะ คันนี้ทางร้านเปลี่ยนคลัตช์ให้แล้วค่ะ สามารถแวะมาชมได้ค่ะ ส่วนโซนนี้นะคะจะเป็น แอล สี่สิบ นะคะ ตัว Special ค่ะ รถสวยๆเดิมๆนะคะ สามารถแวะมาชมกันได้นะคะ คันแรกค่ะเป็น แอล สี่สิบ นะคะ ตัว Special ค่ะ ชั่วโมงการใช้งานคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น บาทค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ อยู่ที่ไมล์หนึ่งร้อยสิบห้า ชั่วโมงค่ะ ไมล์แท้นะคะ รถเกรด A นะคะ สวยๆ ทางร้านไม่มีรีเลย์ไมล์ลงนะคะ ลูกค้า ดูจากด้านหน้านะคะ สวยทุกคันนะคะ รถเกรด A เดิมทุกจุดค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่สี่โอ้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ชั่วโมง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะ อุปกรณ์จะได้ใบมีดเดดีน่านะคะ ผ่านพรวนโรตารี่ค่ะ ส่วนคันนี้จะเป็น แอล สามสิบหกศูนย์แปด ตัว Special ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะคะ จะได้อุปกรณ์ด้านหน้ากับผานพรวนค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถแทรกเตอร์มือสองก็สามารถแวะมาชมได้นะคะ ที่ร้านโหเฮงแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ